สวัสดีค่ะรานิค่ะ สวัสดีค่ะนานิค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แก้มค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะเรื่องเทียนดูดน้ำกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นกับเทียนทำไมเทียนถึงดูดน้ำได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ไฟแช็กค่ะ เทียน สีนะคะจะใช้สีผสมอาหารหรือว่าสีน้ำก็ได้นะคะ ตะเกียบค่ะ น้ำ แก้วเปล่า1ใบค่ะแล้วก็จาน1ใบนะคะนี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ครั้งนี้นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะเอาสีนะคะมาใส่เพื่อที่จะให้เห็นชัดขึ้นนะคะ แล้วก็คนนะคะของเราวันนี้ใช้สีเขียวค่ะ เมื่อเราผสมสีเสร็จแล้วนะคะนี่เป็นสีเขียวค่ะเราก็จะใช้เทียนนะคะ ใช้สัก2เล่มค่ะเดี๋ยวเอาเทียนก่อน เอาเทียนที่มันตรงๆไป โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกให้
ถ้าตอนนี้อยากให้เด็กทำเองต้องให้ผู้ใหญ่ต้องให้ผู้ปกครอง
ใช่ค่ะ ต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ
ต้องใส่
เทเลยลูก
โอ้
โอเค ให้มาม่าครอบดีกว่าเดี๋ยวนี้ ค่ะครอบลงไปค่ะ โอ้เห็นไหมคะว่าน้ำมันดูดเข้ามาเลยค่ะ
ไหนอะ
สาเหตุในการดูดครั้งนี้นะคะเพราะว่าแรงดันอากาศในแก้วลดลงค่ะแล้วก็แรงดันอากาศภายนอกแก้วมีมากกว่านะคะเลยดันน้ำให้ไหลเข้ามาค่ะ เรื่องแรงดันให้น้องๆหนูๆสามารถที่จะเอาไปทดลองได้นะคะมีประโยชน์มากนะคะถ้ายังไงวันนี้นะคะคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามามินานิแล้วก็คุณแม่จะมาทดลองเรื่อยๆนะคะ โอเค ค่ะช่วยกดอะไรลูก
กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็น
กดใจ
กำลังใจให้กับมามินานิในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะถ้ายังไงแค่นี้คลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ให้กับ